หลายๆ คนถามเข้ามาเกี่ยวกับปัญหาไฮดรอลิก เรารวบรวมปัญหาทุกปัญหามาให้คุณแล้ว ในคลิปนี้
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมาสู่ EP ที่2นะครับกับ8ปัญหา
กับปัญหาที่พบเจอบ่อย
ที่พบเจอบ่อยๆนะครับที่เรารวบรวมมาตอนนี้ก็ถึงหัวข้อที่เท่าไหร่ละ หัวข้อที่3นะครับ
ๆเป็นเรื่องของยอย
ยอยผิดปกตินะครับผม ยอยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
อันดับต้นๆ
ต้นๆเลยที่เราต้องตรวจสอบเวลาปั๊มมันมีปัญหาขึ้นมาหรือมันมีเสียงผิดปกติขึ้นมา อย่างล่าสุดนะครับผมไป บริษัททางชลบุรีเนี่ย ก็เป็นปั๊มเวนในเครื่องเป่า ก็จะเจอ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกปั๊มมันมีเสียงก็ สตาร์ทใช่ไหมครับแล้วผมก็ลงมือเปลี่ยนไส้เปลี่ยนอะไรพอถอดออกมาปุ๊บตอนจะประกอบกับยางยอยมันแตกละเอียดหมดเลย เพราะฉะนั้นก็รู้เลยว่าเป็นที่ปัญหาเนี่ยมันมาจากยอย ทำให้เจ้าตัวซีลคอกับแบริ่งของเขาเนี่ย มันไม่ได้ alignment พอซีลคอมันรั่วใช่ไหมมันก็จะดูดอากาศเข้าเสียงมันก็เลยดังพอดังมันก็ทำให้ไส้ปั๊มที่ปั่นอยู่เนี่ยมันเป็นลูกคลื่น พอเป็นลูกคลื่นมันก็พังทำ pressure ไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมไปนี่ก็ต้องรีบเปลี่ยนละเพราะว่าเครื่องเขาหยุดมาค่อนข้างนานละประมาณ4-5 ชั่วโมงละ กว่าจะเปลี่ยนเสร็จแล้วต้องไปซื้อยอยอีกครับเพราะ ที่ผมเตรียมไปมีแค่อะไหล่ปั๊มไง
ใช่
ก็ต้องไปซื้อยอยก็เสียเวลาไปอีก เกือบครึ่งวัน ไปกึงยอยอีกอะไรอีกเพราะว่ามันละเอียดหมดเลยอ่ะไอตัวยางยอยอ่ะ แล้วก็ยางยอยเนี่ยมันดันตัวยอยเนี่ยถอย
ยอนถอย
อืมถอยจนชนเพลา มอเตอร์นี่ร้อนจีเลย ก็
ก็เลยเย็น
แต่ตัวปั๊มเย็นปั๊มเย็น
ปั๊มเย็น
เออ
ร้อน
ร้อนจีเลยเพราะว่าเหล็กมันสีกับเหล็กกับตัวยอยสีกับเพลาเพราะมันยันกัน ดีว่าปั๊มไม่เสียหายมาก ก็ เปลี่ยนอะไรไปก็จบ ตัวยอยอ่ะก็ให้สังเกตเสมอเลยนะครับทุกครั้ง ถ้าเป็นไปได้นี่ทุกๆ3 เดือน
มัน
ยางยอย
มีจุดสังเกตตรงไหน
ยางยอยเหรอจริงๆมองไปก็เห็นแล้วนะ
ใช่ มันมีติ่งปะ จริง
ยางยอยเนี่ยมองไปเห็นนะครับเห็น
เห็นใช่ไหม
ใช่ถ้ามันผิดปกติยังไงก็ต้องเห็น ถ้าเป็นยอยโซ่เนี่ยมันก็จะยืดถูกไหมครับตัวฟันก็จะแหลมถ้าเป็นยอยตัวพลาสติกเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเราหมุน มันก็จะรู้สึกก็แก๊กแก๊ก อ่าถ้าฟันเริ่มรูดแล้วเนี่ยมันจะฟรีได้ ไอตัวยอยที่เป็นตัวยอยพลาสติก หรือมียอยแบบไหนยอยยางยอยยางเนี่ยเห็นค่อนข้างชัดเลยนะถ้ามองด้วยตาเปล่า เออหรือจะลองดึงดึงดูก็ได้ เออถ้ามันหลุดออกมาเป็นชิ้นๆก็นั่นแหละเออเพราะมันเป็นซี่ๆซี่ๆไงค่อนข้างเห็นชัดนะ เพราะไงก็ต้องมองเห็น
เพราะว่าเวลาเราขายปั๊มใช่ไหมครับการปั๊ม ต้องเช็คก่อน
ใช่ครับ ต้องเช็คยอยก่อน ระดับน้ำมัน
เพราะว่ามันอยู่ในการ
เรื่อง alignment เนี่ย
ใช่
ค่อนข้างสำคัญ แล้วบางลูกค้าเนี่ยติดตั้งปั๊มไปสองตัวพัง ทั้งสองตัว มันไม่ใช่แล้วของใหม่
ใช่
<laughs> เออ พอเรียกเราเข้าไปดูใช่ไหมเราก็ช่วยเข้าไปดู สรุปว่าก็เป็นที่ยอย ไม่ได้ตรวจสอบนะครับจับปั๊มยัดอย่างเดียวก็ มีเท่าไหร่ก็พังหมดนะครับ ก็ต้องสังเกตนะครับว่ามันต้องหาสาเหตุแหละว่าที่ปั๊มเราพังเพราะอะไร พอเราถอดมาแล้วแบริ่งเสียหรือว่า ตัวเพลาเนี่ยมีรอยนะครับ ก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนแล้วว่าเออต้องมาเช็คตัวยอย อืม
เพราะบางทีถ้ายอยมันไม่ดีไม่พอมันแหวก
อืมอะไรนี้ไม่ได้
ไม่ได้
แต่อีกจุดหนึ่งนอกจากตัวยอยแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวแบริ่ง บางทีแบริ่งของตัวปั๊มเนี่ยไม่ค่อยเจอนะจะเจอในเรื่องของตัวมอเตอร์เป็นส่วนใหญ่ มอเตอร์มันใช้รอบค่อนข้างจัดกว่าแบริ่งก็จะพัง บางทียอยไม่ได้เสียหรอกแต่แบริ่งพังก่อน ก็แล้วแต่ต้องตรวจสอบในเรื่องของ สองอย่างเนี่ยมันมี lifetime ของมันไงทั้งยอยทั้งแบริ่งเนี่ย เราก็ต้องอาศัยประสบการณ์
เรื่องขามีผล
แบริ่งพังก็ทำให้ปั๊มทั้งปั๊มพังเหมือนกันเพราะ alignment มันจะเสีย อืม
แกว่ง
อืม แบริ่งปั๊มอะแบริ่งมอเตอร์อย่างเงี้ยพังแต่ปั๊มไม่ค่อยเจอหรอกจะเจอในมอเตอร์พวกมอเตอร์ห้าดาว เป็นส่วนใหญ่
ถ้าผมเช็คใช้มอเตอร์ไฟฟ้า
ของแบริ่งมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะทำให้ถ้ายอยผิดปกติเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่แบริ่งตัว ปั๊มพังอย่างเดียวนะแบริ่งตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะพัง มันจะมีเสียงผิดปกติเพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คเนี่ยนอกจากฝั่งปั๊มแล้วเนี่ยต้องเช็คฝั่งมอเตอร์ด้วยนะหรือถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยต้องเช็คฝั่งเครื่องยนต์ด้วยนะเพราะถ้ามันแกว่งถูกไหม มันก็จะทำให้ยอยพังอีกถ้ายอยพังอีกปั๊มก็พังอีกมันก็จะเป็นลูกโซ่ตามกันเวลาเราเช็คก็ต้องเช็คให้หมดให้ครอบคลุม
เขามาอะไรเป็นเดียวกัน
เพราะมัน alignment เดียวกันถูกต้องอย่างวันงานที่ผมไปเจอดีว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเขาอะแค่ร้อนเฉยๆแบริ่งไม่ได้พัง แต่ถ้า มีเครื่องมือตรวจสอบพวกไวเบชั่น ก็จะเป็นการดีนะครับเวลาติดตั้งใหม่ก็ติดตั้ง วัดไวเบชั่นมันไปด้วยจะได้รู้ว่า เออมันได้ alignment จริงๆ เพราะถ้าเรามันติดตั้งได้ alignment อ่ะมันไม่เกิดการสั่นหรอกแต่ถ้ามันสั่นเนี่ยผิดปกติละไม่แบริ่งก็ alignment เราเนี่ยแหละถูกไหม
ถูก
อืม เรื่องของยอยเนี่ยก็
ประมาณ
ให้ประมาณนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะที่แค่สังเกต ก็มองเห็นแต่ว่า ไม่ทำ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันเออ บางทีทางช่างเราเองเนี่ยก็ชะล่าใจไม่ใช่ว่า เราไม่พลาดนะ อืมก็ชะล่าใจคิดว่าเออทุกอย่างมันเป็นที่ปั๊มอ่ะ ก็เปลี่ยนปั๊มไปเพราะเปิดมาปั๊มมันเสียหายจริงๆใช่ไหมนึกว่าใส่ไปก็จะจบ
ใช่
แต่บางทีเราก็ไม่ได้ดูในเรื่องของตัวมอเตอร์
เพราะบางทีลูกค้าก็จะติดตั้งเองเราต้องสั่งลูกค้าเช็ค
อืม เดี๋ยวนี้ผมจะมี checklist ไว้ให้เลยว่าต้องเช็คอะไรไว้ อืมทางช่างเราก็จะได้ไม่พลาด เพราะบางทีช่างเราก็พลาดลืมดูระดับน้ำมันมั่งอะไรบ้าง อืม ผมคิดว่าบางทีเรียกลูกค้าเรียกไปติดตั้งอย่างเดียวไง อืมก็เกือบละเกือบละ ส่วนใหญ่จะเออสตาร์ทแค่จ๊อกๆไว้ก่อน เออเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้อาการผิดปกติแล้วว่าเอ้ยมันผิดปกตินะเรารีบไปหาดูว่าเป็นเพราะอะไร เราจะไม่ run ยาวทันทีเวลาเราเปลี่ยนปั๊มอะไรพวกนี้ อืม เพราะฉะนั้นเราก็จะรอดตัวทุกครั้งนะครับที่ปั๊ม <laughs> แต่ลูกค้าไม่ค่อยรอดลูกค้านี่สตาร์ทยาวปื๊ดเรียบร้อย เวลาติดตั้งปั๊มใหม่ให้จ๊อกก่อนสักสองสามรอบอย่างน้อยดูทิศทางการหมุน ฟังเสียงที่มันผิดปกตินะครับเราจะไม่กล้า run ยาว อืม ก็อย่างที่บอกปั๊มมันก็ไม่ใช่ตัวละบาทสองบาทเนาะอืม
ส่วนใหญ่ก็ควรจะกรอกน้ำมันก่อน
อืม
น้ำเปล่าอย่างแรกแล้วก็ดูทิศทางการ
เอาให้แน่ใจแล้วค่อย run ยาวดีกว่าครับอืม
ดูเสียงมันจะมีผิดปกติ
อืม
ลูกค้าจะไม่แน่ใจ
ค่อยๆจ๊อกไปจ๊อกไปอืมที่ปกติก็หาสาเหตุว่าเราพลาดอะไรไปยังไง ต่อไป
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่นี้ไม่ค่อยนะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
แต่ก็มีบ้าง
อืมรอบการหมุนปั๊มนะครับที่สูงไป
ใช้รอบสูงส่วนสเปคตาม
อืมใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเจอในพวกรถการเกษตรนะครับที่ทดรอบผิด รอบตัวบางทีเขาต่อสายพานไงแล้วไปต่อตัวมูเล่เล็กๆแล้วที่เครื่องใหญ่ๆเนี่ยทดรอบปั๊มแล้วสูงเลยแล้วไปเหยียบเพิ่มอีกโอ้โห ก็เรียบร้อยนะครับสมมติ1,000 รอบเนี่ยทด1 ต่อ 2แล้วเครื่องยนต์มา1,000 รอบมาหมุนตัวเล็กเนี่ยก็2,000 รอบแล้ว
ปั๊มรับได้ไม่ถึง
ปั๊มรับได้ส่วนใหญ่เกียร์ปั๊มนะส่วนต้องไปดูนะปั๊มแต่ละตัวไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เกียร์ปั๊มนะได้2,800รอบถ้าตัวใหญ่ๆนะได้แค่2,200รอบถ้าตัวเล็กๆเนี่ยได้เยอะได้2,800รอบ แต่ถ้าปั๊มที่ใหญ่เนี่ยหมายถึง30ซีซีขึ้นไปอ่ะ แต่ได้อยู่แค่ประมาณ2,400 2,200เพราะฉะนั้นเวลาเราเหยียบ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 กันอ่ะเราเอารอบเครื่องมันเกิน2,000อ่ะ ก็ จะทำให้ปั๊มมันไม่ทน ไม่ใช่ว่ามันเสียเลยนะมันก็จะค่อยๆสึก เพราะสเปคปั๊มมันให้มาแค่นั้นอ่ะ
เพราะบางครั้งลูกค้าชอบใช้รอบเครื่องช่วย
ใช่ใช่ใช่ ก็ต้องดูสเปคปั๊มให้ดีนะครับว่ามันรับได้เท่าไหร่แล้วเราไม่ควรเหยียบเกินเท่าไหร่ แล้วการทดรอบเนี่ยมูเล่เนี่ยสำคัญเลย ควร ไม่ควรทดเยอะเกินไปก็ดูสเปคปั๊มให้ดีละกันในการทดอืม
ว่าปั๊มรับรอบได้เท่าไหร่
ใช่ใช่ไม่ใช่แค่ปั๊มอย่างเดียวนะรวมถึงตัวมอเตอร์ด้วย อืม
แล้วมีรอบที่รับได้
มีรอบที่รับได้ต้องดูสเปค ตัวที่รับรอบได้จัดจริงๆก็จะเป็นพวก A2 นะปั๊มกล้วยหอมอะปั๊มที่มันเป็น เป็นลูกสูบแบบข้องออ่ะอันนั้นอะรอบจัดนะครับได้4,000กว่า4,000กว่ารอบอ่ะ4,800รอบมั้ง
แต่พวกนี้ถ้าออกแบบให้เราก็ยินดีครับ
อืม อ่าใช่ครับผมก็จะบอกข้อควรระวังอะไรพวกเนี้ยเวลาเราออกแบบเครื่องจักรอะไรให้เราลงสเปคลงของให้ เราก็จะบอกไว้ว่าเอ้ยตัวนี้ห้ามเกินรอบเท่านี้นะpressure ห้ามเกินเท่านี้ pressure สูงสุดเท่าไหร่ ในการใช้งาน แต่ถ้าเราไม่ได้ออกแบบนะก็โทรมาสอบถามได้เรื่อยๆ อืมอย่าดึกอย่าดึกชอบเดี๋ยวนี้ลูกค้าชอบโทรมา
ชอบมาถามเรื่อย
3-4 ทุ่มวันก่อนเจอตอนตี 5ผมตกใจ <laughs> โทรมาตี 5เมียด่าเลย
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจพอดีไอเดียปิ๊งตอนกลางคืนอ่ะมันเจิดไง อยากทำ <laughs> ผมก็เป็นแต่ว่าก็ดูเวลานะ <laughs> ตี 5โทรมาปรึกษาผมยังงวงเงียอยู่เลย อ่ะต่อครับต่อ หัวข้อที่เท่าไหร่ละ
ที่ห้า
ที่ห้านะ
ความผิดปกติของระบบไฟฟ้า
ความผิดปกติของระบบไฟฟ้าเนี่ยพบเจอบ่อย บ่อยบ่อยพอสมควร จะเป็น
เช่น
เรื่องของ pressure switch ในการตัดต่อพวกระบบของ IQ อย่างเงี้ย อ่า มันไม่ตัดต่อหรือมันตัดต่อบ่อยอย่างเงี้ยpressure switch เสียหรือเปล่าหรือ solenoid valve เสียหรือเปล่า วาล์วเว้น ไม่ทำงานอย่างเงี้ยเว้นตลอดเลยไม่เปิดไปก็เหมือนทิ้งแท้งไม่มีเสียงไม่หือไม่อือเลย เอออยู่ๆก็ไม่หือไม่อืออย่างเงี้ยไม่อืดขึ้นมา
ไม่มีแรง
อันนี้วาล์วเว้นในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยต้องอาศัย ประสบการณ์ค่อนข้างสูง ในการไล่หาสาเหตุแต่ละตัวนะครับเพราะแต่ละตัวมันจะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันถ้ามีวงจรส่งมาให้ผมดูได้ผมก็จะวงไว้ให้ว่าต้องไปเช็คตรงไหนอะไรยังไง
ต้องแยกอาการเป็นส่วนๆแต่
ใช่ใช่ต้องแยกถ้าไม่แยกเนี่ยเหมารวมหมดเช็คหมดก็ยากอยู่นะ
ยาก
อืม
ต้องแยกอาการส่วนไหนส่วนไหนไป
อืมว่าถ้ามันไม่มี pressure เลยทั้งระบบอ่ะเรามาดูตัว main ที่ควบคุมถูกป่ะ
ใช่
อ่ะตัว main ที่ควบคุมเนี่ยมันจะรวมถึงวาล์วเว้นกับ relief เราก็ไปดู relief อ่ะ relief ปกติไปดูวาล์วเว้นอ่ะวาล์วเว้นลอง manual ดูทำงานอ่ะถ้ามันทำงานแปลว่าเป็นที่ระบบไฟละ
ทำงานหรือเปล่า
อืม หรือเป็นที่แค่ solenoid ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมก็เป็นที่กระบอกตัวนี้แต่ว่าตัวอื่นยังทำงานได้ปกติเราก็มาดูวาล์วตัวนู้น
ใช่มีชุดนั้นชุดเดียว
อ่า ลอง manual ดูอะไรดูถ้า manual ได้ปกติแสดงว่าเป็นที่ระบบไฟแล้วไฟมาไหมคอยขาดไหม อืม
เช็ค ไม่ยากเพราะมันเป็นต้นได้
ถ้าคนที่เข้าใจอ่ะไม่ยากหรอกมัน ไฮดรอลิกมันเป็นระบบที่ ก็ต้องคนเข้าใจอ่ะเนาะต้อง มันตายไปแล้วแหละมันศึกษามาจนทะลุปรุโปร่งหมดละ อืม
แต่บางครั้งก็ตายมาที่ก็มี
<laughs> อืม อ่ะระบบไฟนะครับก็จะมีในส่วนของตรงนี้อ่ะให้ดูเป็น guideline แล้วกันว่า ดูว่าส่วนไหนอ่ะมันทำงานเราต้องเข้าใจหลักการทำงานของเครื่องก่อนนะถ้าโทรมาแล้วไม่เข้าใจหลักการทำงานของเครื่องผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน ก็ไปไล่ให้มันทะลุปรุโปร่งก่อน <laughs> ดูสายดูอะไรที่มันเข้ามาก่อน
เขาบางครั้งเขาก็ถามกว้างด้วย
ใช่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 
ถามกว้างด้วย
ก็คือดูว่ากระบอกตัวเนี้ย solenoid ตัวไหนเป็นตัวทำงานเวลาเรา shift แล้วตัวไหนมัน shift บ้างอย่างเงี้ย เราจะได้อธิบายถูกนะว่าว่ากระบอกตัวนี้ทำไมถึงไม่มีแรงต้องไปเช็คกระบอกไหมหรือเช็คที่ solenoid เพราะว่ามันต้องแบ่งเป็นส่วนๆนะในการทำงานของแต่ละอย่าง มันมีแรงนะแต่ไม่มีความเร็วอย่างเงี้ยไปดูตรงไหนหรือว่ามันไม่มีแรงเลยไปดูตรงไหน แต่ถ้าเกิด มันไม่มีแรงทั้งระบบเนี่ยง่ายมันเหลือแค่ปั๊มกับ relief แล้ว
ใช่ต้นทางเลย
<laughs> ต้นทางแต่ถ้ามันมีแรง เป็นส่วนๆไปอ่ะอันนี้ก็ต้องไปไล่ละว่าตัวไหนมันทำงานบ้างตัวไหนไม่ทำงานบ้างแล้วค่อยตัดไปทีละอย่าง มันจะได้เสียเงินในการสลับอะไรเปลี่ยนอะไรเนี่ยน้อยที่สุด
มันก็ลองช่วยดูก่อน
อืมถูกต้องผมจะให้ manual ตลอดแหละ
หัวข้อหนึ่งก็
หัวข้อที่อะไรแล้วเนี่ย
ข้อที่หก
หกละ การรั่วซึม
ของอุปกรณ์
การรั่วซึมก็จะนำมาซึ่งปัญหาหลายๆอย่างอย่างที่ผมบอกไป
เจอบ่อยสุด
รั่วซึมส่วนใหญ่จะเกิดจากอะไรความร้อน
ความร้อน
เออ ก็โอลิงรั่วซึมเนาะ
ใช่
อืมมันจะทำให้การรั่วซึมเล็กๆน้อยๆที่เรามองผ่านเนี่ยมันจะทำให้ น้ำมันขาดพอน้ำมันขาดแล้ว ก็จะทำให้ปั๊มพังถูกไหมครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะฟองอากาศมันเกิดจากการดูด อะไรนะกองที่น้ำมันต่ำอะมันก็จะดูดอากาศเข้าไป พอมันดูดอากาศเข้าไปปั๊มก็จะพัง เวลาน้ำมันมันต่ำกว่าท่อดูดอ่ะอืม
จากการพิสูจน์นี้ทางผู้ใช้งานสามารถทำ เปลี่ยนได้อะไรได้เพราะว่ามันเปลี่ยนได้ใช่มันเห็นได้ตามจริง
อืม มันเห็นได้ด้วยตา เพียงแต่ว่าบางทีเรามองว่ามันเล็กน้อยเดี๋ยวเติมน้ำมันเอาก็ได้ อันเนี้ยแหละบางคนใช้ไงหลายคนใช้ไงอย่างเครื่องจักรเวลาเปลี่ยนกะเปลี่ยนอะไรเขาก็ไม่มาดูน้ำระดับน้ำมันตลอด หรือถ้าเป็นงานรถเนี่ยบ่อยเลยคนขับไม่เหมือนเดิมตลอดถูกป่ะเพราะเวลาเราปล่อยเช่าไปคนขับก็เปลี่ยนไม่มีใครดูให้ตลอดหรอก
ใช่
ก็ควรต้องแก้พวกปัญหาเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันก็จะนำมาซึ่งปัญหาใหญ่โตนะครับอย่างเช่น ปั๊มเสีย ใหญ่โตไหม
ถ้ารั่วซึม
โตนะ <laughs> หลายแสนเลยนะ
ถ้ารั่วซึมจากวาล์วนี่ไม่เท่าไหร่ รั่วซึมจากปั๊มนี่ต้องไอ้นี่นะต้องรีบแก้ไข
อ่า อ่า แล้วมันจากวาล์วจากปั๊มหรือจากกระบอกเนี่ยต้องแก้ไข
ใช่
อย่าบอกว่ามันไม่เท่าไหร่เลยจากวาล์วมันก็ทำให้น้ำมันขาดกันแหละไม่มีใครมานั่งดูตลอดหรอกสมมติใช้ไปหนึ่งสัปดาห์น้ำมันลดไป ใครไปเติมไม่มีใครเติมอืม
คนใช้งานก็ใช้อย่างเดียว
ผมก็เจอปัญหาเนี่ยค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่จะอยู่ในงานรถนะไม่ในงานเครื่องจักรไม่ค่อยเจอ งานเครื่องจักรเขามี checklist ให้ทุกเช้าทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ค่อยเจอ มีเจอบ้างนะครับแต่น้อยจริงๆนะในงานโรงงานเนี่ยค่อนข้างน้อย
โรงงานเขาดูแลความสะอาดอยู่
น้ำมันรั่วซึมเนี่ยมันมีบ้างอยู่แล้วแหละแต่ว่าเขารู้ไง นั้นมันให้เขาจะมาเติมให้ตลอด มีคนคอยดูแล อืม
ความรู้สึกผมก็เจอ พนักงานให้เปลี่ยน
<laughs>
โอลิง
เปลี่ยนโอริงเปลี่ยนโอริง
ใช่เปลี่ยนโอลิง
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานกระบอกนะครับหรือว่าซีลวาล์วต่างๆให้เปลี่ยนโอริงให้มันตรงสเปคก็จะจบ ส่วนใหญ่นะจะจบ80%แต่บางทีมันก็ไม่จบก็มีเหมือนงานที่แบบปวดหัวเหมือนกันงานรั่วซึมเนี่ยบางทีเปลี่ยนไปมันก็ยังรั่วอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย
แต่ก็ดี
เออ ก็ค่อนข้างปวดหัวอยู่เหมือนกัน
แพ้โทน
<laughs>
ใช่แค่รู้สึกบ่อยมาก
อืม แต่ถ้าเป็นงานในงานกระบอกเนี่ยต้องสังเกตด้วยว่าเอ๊ะที่เปลี่ยนไปไม่จบเนี่ยเพราะว่าแกนกระบอกเป็นรอยหรือเปล่า
จะลอยหรือเปล่า
เออท่อเป็นรอยหรือเปล่าถ้าท่อเป็นรอยเนี่ยมันจะทำให้รั่วภายในไม่มีแรงอันนี้ ก็เป็นปัญหาที่หนักใจอยู่แต่ว่าถ้าเป็นแกนเป็นรอยเนี่ยมันจะรั่วออกทาง ภายนอก
ภายนอก
ทางแกนอ่ะเออก็ออกข้างนอกก็จะรั่วซึมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะกระบอกเนี่ยอืม ก็
ประมาณ
ต้องระวังอืมเวลาถ้าเกิดเจอที่กระบอกเนี่ยก็ให้รีบแก้เปลี่ยนแกนไปขัดแกน แล้วเปลี่ยนซีลไปก็จะได้จบนะครับไม่ใช่ว่าแค่เปลี่ยนซีลแล้วจะจบบางทีเปลี่ยนซีลไม่จบก็ต้องสังเกตด้วยว่า ตัวท่อหรือตัวแกนเนี่ยมันเป็นรอยหรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่เราเปลี่ยนสีไม่ใช่นะครับไม่ของแกนะครับพอ
ใช่
ใช้ได้
บางทีผมเห็นคาตาเลย2 วันวันเดียว อืมซีลก็ขาดเหมือนเดิม
เพราะลูกค้า เขาที่ลูกค้าเขาอยากให้เปลี่ยนแค่สีแต่เราแนะนำ แต่ผมก็บอกว่าใช้ได้ไม่นานนะกลับมาดูแต่ไม่นานกลับ
อืม
แต่เราจริง ต้องการความแข็ง
จากที่เราเจอบ่อยมากนะ ต่อไป
ความร้อน
ความร้อนนี่ก็บ่อย <laughs> แก้ยากด้วยที่สำคัญ
ความร้อนต้องหายเจอร้อนจากไหน
ใช่ ผมจะบอกอยู่เสมอนะเวลาผมทำคลิปเรื่องความร้อนเนี่ย ต้องมีอะไรนะอุปกรณ์ปืนยิงเลเซอร์วัดไข้อะไรยิงเข้าไป ปืนยิงเลเซอร์วัดว่าจุดไหนอะที่มันร้อนที่สุดพาความร้อนเข้าให้เราวงตัวนั้นไว้ พอแล้วเราก็มาถอดตัวนั้นอะดูว่ามันผิดปกติอะไรตรงไหน ถ้ามันร้อนจาก relief ใช่ไหม แสดงว่า relief มีปัญหาอะไรหรือเปล่ามันไม่เคยร้อนขนาดเนี้ย อืม ก็ต้องไปหาตรงนั้นอะเนาะ หรือว่าร้อนจาก flow control ผมเคยเจอ flow control นะหลีเยอะไป
ไปก็ร้อน
โอ้ยเป็น100องศาเลยนะพูดเป็นเล่นผมทำงานไม่ได้อะ คือจับปั๊บร้อนอะ ก็ต้องรอ ลองคลายพอคลายปั๊บอุณหภูมิลงเลย เขาหลีเยอะไป
ใช่ใช่เยอะเกิน
อืม
เยอะเกินความจำเป็นเลยนะ
ใช่ใช่เพราะปั๊มบางทีตัวใหญ่ไงแล้วมันเร็วเกินที่เขาจะเอาใช่ป่ะเขาก็หลีเยอะๆผมเจออยู่งานหนึ่งอะมันเดือดอะ116องศา
เขาก็บอกตัวมันเล็กด้วย
อันนี้ งานเดียวเลยมั้งในชีวิตที่เจอ ที่เหลือก็อย่างมาก60 70 90อ่ะ
60นี่ก็ร้อนแล้วนะ
เออ
60นี่ก็ร้อนนะ
อันนี้งานเดียวเลยนะมันเดือดอันนี้เกิดจาก flow control
แล้วอย่างร้อนต้องดูด้วยนะร้อนจากปั๊มหรือร้อนจากมอเตอร์
ใช่ใช่ถ้าร้อนจากปั๊ม ร้อนจากมอเตอร์นี่เกิดจากอะไร
กินกระแส
ยิงกระแสเยอะเกินอ่ะอันนี้ต้องไปดูแล้วว่าเราใช้เกินสเปคไหม ถูกป่ะว่า pressure ที่เราตั้งไว้กับ flow ที่เราตั้งกับของตัวปั๊มเนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ถ้าเกิดเราอยากใช้สเปคนี้จริงๆ flow เท่านี้ pressure เท่านี้นะก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ให้มันใหญ่ มันจะได้ไม่กินกระแสมันจะได้ไม่ร้อน
เพราะว่ามันกินกระแสระบบความร้อน
อืม
มันก็ดูดมาจากปั๊ม
แต่ถ้าเราออกแบบไว้แล้วอะมอเตอร์มันเท่านี้แล้วเราดันไปปรับ flow ที่เยอะเกินอ่ะเราก็ต้องลด flow ลงมาหรือว่าไปลด pressure ลงมาเพื่อให้มันไม่กินกระแสเกิน อืม ในส่วนของตัวปั๊มปั๊มจะร้อนได้ก็ต่อเมื่อมันรั่วภายใน
ตัวแผ่น
ก็คือปั๊มเสียนั่นเองนะครับ ก็ต้องดู
บางครั้งปั๊มมี pressure อยู่แต่บางทีโผล่มาก็ร้อน
ใช่ใช่มัน drain เกิดการ drain ภายในเกิดการ leak ภายใน มันก็เลยทำให้ตัวปั๊มเนี่ยร้อนเราก็ต้องไปหาสาเหตุนะครับเรื่องความร้อนเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์ อย่างที่ผมบอก ปืน เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ยเรามาวางแผนกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะแก้มันยังไงอะไรยังไง อืม ในส่วนของความร้อนนี่ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมีประมาณนี้ อืมในการแก้ไขมันก็ต้องใช้ อะไร ฮะ
ออยล์คูลเลอร์ สภาพดีๆ
อ่ะ oil cooler เนี่ยมันจะไปเหตุไปหน่อยเพราะปกติมันทำงานได้ไงมันไม่เคยร้อนหรือว่ามันไม่ใช่ว่าเราออกแบบเครื่องจักรมาแล้วร้อนใช่ป่ะ
ไป
เออถ้าเราออกแบบเครื่องจักรมาแล้วร้อนเนี่ยแสดงว่าเราออกแบบผิดเราต้องเติม oil cooler หรือขยายแท้งก็ว่ากันไป ถูกไหม อืมแต่ถ้าเกิดระบบมันเย็นอยู่อยู่ๆมันร้อนเนี่ยใช้ไปแล้วมันร้อนเราไปเติม oil cooler เนี่ยมันจะไปเหตุไปหน่อย มันแก้ไขได้ไหมได้ แต่มันไปเหตุเนี่ย
ถ้าผมเจอลูกค้าต่อเริ่ม
อ่าไปเหตุไปไหนก็คือบางทีเราก็ต้องมาซ่อมปั๊มใช่ไหมทำปั๊มให้มันดีหรือเปลี่ยนปั๊มปั๊มดีก็จะเย็นหรือเป็นที่วาล์วปรับตั้งอะไรผิดก็ไปปรับตั้งให้มันถูก ถูกต้องไหม
ใช่
อืมหรือขี้เกียจก็ไป oil cooler <laughs> ก็ปรึกษาได้นะพี่วรรณพงศ์ก็ขายอยู่เดือนละหลายตัวอยู่
ลูกค้าแก้ง่ายสุดต่อเรื่อง
อืม oil cooler ก็ต้องมีน้ำมาให้มันนะบางคนไม่มีน้ำมาเนี่ย ก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะนะ
ว่า
อย่างพัดลมเนี่ยช่วยได้แค่ประมาณ ที่ผมเห็นนะ3 องศาเอง ไม่ได้เยอะนะ
สายการบินไม่ช่วยเลย
เออลองไปวัดอยากรู้ว่า oil cooler เรามีประสิทธิภาพในการคลายความร้อนแค่ไหนอะ ทำไงรู้ไหม
จากต้นทางปลายทาง
เออแค่นั้นแหละรู้เลยจะจับน้ำหรือจับน้ำมันก็ได้ แต่จริงๆต้องจับน้ำมันนะเพราะเราใช้น้ำมันไงแต่ถ้าจับน้ำเนี่ยจะได้รู้ไงว่า ไอ้ตัว oil cooler เนี่ยมันทำงานได้ดีจริงหรือเปล่า
จะเสี่ยงหรือจับน้ำมันนะสอง
ไม่ใช่ เออจับน้ำมันแหละสองฝั่งเพราะเราใช้น้ำมัน
ถ้าผลต่างไม่เยอะ โดนเลย
เออไม่มีประโยชน์ใช่ส่วนใหญ่มันจะ diff กันอยู่ประมาณ5 องศา อันนั้นก็ดีละ
แต่5 องศานี่ถามว่าเยอะไหมสำหรับเครื่องระบายความร้อนก็ถือว่าเยอะ
เยอะเยอะเพราะว่า
เยอะ
ถ้ามันถึง60มันก็ลงมาเหลือ55ใช่ไหม
ใช่
แล้วความร้อนสะสมมันไม่มีใช่ไหมพอมันไม่มีอ่ะมันก็เย็นลงเรื่อยๆเอง เพราะส่วนใหญ่มันเกิดจากความร้อนสะสม ไฮดรอลิกอะที่มันร้อนมันคลายตัวลำบากเนี่ยเพราะมันเป็นของไหลหนืดอะมันไม่ใช่น้ำนะคลายตัวแป๊บเดียวเย็นอย่างเงี้ยมันสะสม แล้วยิ่งร้อนมาเจอมาร้อนมาเจอร้อนก็สะสมอันนี้
ตอนยิ่ง บางที่ที่ทำงาน24 ชั่วโมงแทงก็จะใหญ่มาก
อืมตัว oil cooler เนี่ยทำให้ความร้อนสะสมเนี่ยไม่มีเพราะมันลดลงมาละก็จะทำให้คลายความร้อนได้ง่ายขึ้น เรื่องของความร้อนก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ลองไปดูแล้วกันว่าเรา
แก้ไขถูกจุดแล้ว
แก้ไขตรงไหนยังไงถูกจุดไหม
อย่างแรกต้องหาให้เจอก่อนว่า
อืมต้องหาให้เจอแล้วถ้าเราแก้ไขมันไม่ได้จริงๆใช่ไหมก็ต้องเติม oil cooler หรือจะเติม air cooler ก็ได้ แล้วแต่หรือจะขยายแท้งก็ได้ อืม แล้วความร้อนเท่าไหร่ล่ะที่เราเรียกว่าร้อน
เกิน 5.5 องศา
อืม
ประมาณ
สเปคซีลนะสเปคซีลอ่ะที่มันทนได้ที่ผมอ่านมามันคือ70 องศานะ แต่ recommend ของระบบไฮดรอลิกคือ60 องศา ถ้าเกิน60 องศาไปแล้วเนี่ย ถือว่าร้อนแต่ระบบจะตัดจริงๆนะพวกเครื่องฉีดอ่ะ พี่เคยถามเขาไหม
แต่ถ้าผมแนะนำลูกค้าจะบอกว่าไม่ควรเกิน55
ใช่ระบบเครื่องฉีดจะตัดที่55นะ เครื่องฉีดเครื่องไดแคสเครื่องจักรในบ้านเราจะตัดที่55
55
55เนี่ยจะทำงานไม่ได้ละ
ใช่
จะ alarm จะหยุดทำงานมอเตอร์จะโดนตัด เราก็ตามญี่ปุ่น
55
55ถูกต้องครับอย่าเกิน
ใช่
อืมแต่ถามว่าทนได้ไหมซีลมันทนได้ถึง70นะตามสเปคนะ อันนี้พูดตามสเปคนะ
เออเอ็กซีนะของซีนะ
เออ แต่ recommend ก็คือ55โอเค จบจบจบความร้อน ไม่ตกอะไรแล้วนะ
หัวข้อที่8นี่คือความดันผิดปกติ
ความดันผิดปกติอืม ก็คือ แรงไม่มีนั่นเอง อืมแรงหาย
เกิด เกิดได้หลายสาเหตุนะ
หลายสาเหตุเลย
ใช่
วาล์วรั่ว คือระบบไฮดรอลิกอะเวลามันจะสร้างแรงดันได้ มันจะต้องมีตัวอั้นแรงดัน แล้วเกิดมันมีตัวใดตัวหนึ่งรั่ว มันก็จะไม่เกิดแรงดันไง
น้ำมันไม่อั้น
อืมเพราะน้ำมันมันไม่อั้นมันก็จะบายพาสทิ้งแท้ง ทำให้แรงดันไม่มีทีนี้สาเหตุที่เกิดแรงดันมีอะไรบ้างโอ้ยมีตั้งแต่กระบอกเลย วาล์ว วาล์ว select เลือกทิศทางเนี่ยพวก solenoid valve หรือ hand valve relief ปั๊ม
ปั๊ม
หมดเลยทุกอย่างเลยทำให้แรงดันเราผิดปกติ ไปหมดเลย ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่า แรงดันที่ผิดปกติเนี่ยมันผิดปกติทั้งระบบหรือเปล่า
หรือว่าพี่จากแต่ทิศทาง
เหมือนกันกับที่ไฟฟ้าเลยในการไล่ถูกป่ะ
ใช่
เออก็ต้องดูเป็นส่ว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 นไปถ้ามันไม่ผิดปกติทั้งระบบมันผิดปกติเฉพาะส่วนอ่ะอาจจะเป็นที่กระบอกหรือว่าตัววาล์วนี้ ถูกไหม
แยกกันไป
อืมแยกจุดไปแต่มันผิดปกติทั้งระบบเลยเนี่ยมันต้องมาดูตัว main ก่อนว่าปั๊มเป็นที่ปั๊มหรือเปล่าถ้าไม่ชัวร์ปั๊มส่งปั๊มมา test กับเรา ดีไหม <laughs> ดีได้เออหรือถ้าใครมี
ง่าย
ตัวบล็อกน้ำมันบล็อก test ได้อย่างเงี้ยอย่างเครื่องจักรพวกเครื่องคามาไฟ เครื่องโตชิบ้าเนี่ยมันบล็อก test ได้ไง พอบล็อก test หน้าปั๊มได้มันก็จะตัดเรื่องของ relief หน้าปั๊มกับตัวปั๊มได้ ว่า มันไม่ได้เสียนะ พอมันไม่เสียเขาจะมาไล่ส่วนต่างๆข้างบนอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าใครไม่มีใช่ไหมก็ส่งปั๊มมา test กับเราก็ได้แล้วแต่ อืม
อันนี้ผมเคยเจอนะ ปั๊มที่อันเดียวนี้แตกย้อยย้อยจะหลุดเนี่ย
ย้อยหลุด
ต่อใช่
อืมอันเนี้ยต้องไปดูว่ามันมีน้ำมันออกมาหรือเปล่า
เขาไม่ได้เช็คเลย
อืม ก็ถอดสายมาเอ๊ะน้ำมันมันเอื่อยๆน้ำมันมันอะไรบางทีลูกค้าก็ดูอย่างนี้นะก็ใช้ลูกทุ่งเนี่ยมันก็แก้ไขปัญหามาได้เยอะๆเยอะมากละ ก็คือถอดสายขาดูออกมาไอ้ยขา pressure
หาเช็คมา
ออกมาแล้วก็จุ่มแท้งดูว่ามันมีน้ำมันออกมาแรงเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาเคยสังเกตอยู่ไง
ใช่
อืม
อันนี้คือเช็คง่ายสุดแล้วแหละ
บางทีมันไหลเอื่อยๆออกมาเงี้ยเออปั๊มมันก็เสีย ถูกต้อง
ที่ง่ายสุดแล้ว
อืมก็เจอนะก็เป็นประสบการณ์เหมือนกันบางทีลูกค้าก็เทสกันอยู่แค่เนี้ย อืม
ผมเจอที่ได้มันเป็นลูกค้าเขาทำ
อืม
เช็คแบบนี้ก็ได้
ไม่ผมก็ทำอยู่แหละที่หน้างานพวกแต่ใช้กับปั๊มเล็กๆนะใช้กับปั๊มใหญ่ไม่ไหวปั๊มใหญ่น้ำมันมันกระฉอกเยอะไง ปั๊มพวก V15 28เนี่ยเออพอไหว
พวกเล็กพวกไซส์140ไม่ควรเนาะ
แต่ ไม่ควรไม่ควรสายใหญ่เนี่ยเราไปถอดสายดูอย่างเงี้ย เออก็ เดี๋ยวจะเลอะเอา <laughs> เดี๋ยวน้ำมัน
ใช่ว่าเราแนะนำให้ถอดสายมาเอา
น้ำมันหมดแท้งเลยนี่มาโทษเราไม่ได้ <laughs> ปั๊มพังเลยนะ เออ ก็จะมีแปดหัวข้อหลักของเรานะครับก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ละถ้าใครมีปัญหาอะไรอื่นๆนะ คอมเมนต์มาแล้วเราจะมาตอบวิธีการดูแก้ไข
แล้วก็ถามเรามาได้ว่า
โทรมาถาม ได้ เมื่อกี้ก็โทรมานะก่อนที่จะเข้าคลิปนี้ อืม
ข้อหลักนะที่เจอบ่อย
อืม
ที่แบบบางทีมัน เยอะกว่านี้เราไม่ได้พูดถึงเช่นพวกเซอร์โวอะไรพวกนี้เพราะว่ามันไม่มีใช้เยอะตลอด แต่นี่คือปัญหาหลักที่เจอบ่อย
เราก็รวบรวมมาให้แล้วนะครับผม สำหรับคนที่ถามมาแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็ สอบถามเข้ามาได้ยังไงวันนี้ก็ฝาก
สอบถาม
กดไลค์กดแชร์
เราจะได้มีแรงทำคลิปต่อเรื่อยๆ
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหครึ่งชั่วโมง